ต่อไปจะเป็นการ activate iPhone นะครับ หลังจากที่เราทำการ restore iOS ไม่ใช่เฉพาะ iOS 6.1 ที่เรากำลังทำนะครับ แต่จะหมายถึง iOS ตั้งแต่ iOS 5 ขึ้นมานะครับ จะมีการ activate หน้าตาแบบนี้นะครับ อย่างแรกที่จะต้องมีคือเราจะต้องใส่ซิมเข้าไปก่อน อย่าลืมใส่ซิมของเครือข่ายนั้นๆที่สามารถ activate ได้ด้วยนะครับ โอเค เลื่อน ไลท์ปุ๊บ เขาจะถามหา Wi-Fi ถ้าเราไม่มีก็ข้ามไปได้ แต่ท่านไหนมีก็ให้ connect แนะนำว่าควรจะมีนะครับ ก็กดเชื่อมต่อเข้า Wi-Fi ที่นั้นๆครับผมถามว่าทำไมต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เพราะว่าระบบเขาจะทำการ activate กับเซิร์ฟเวอร์ของ Apple นะครับทำการเชื่อมต่อให้เสร็จแล้วก็คลิก next ครับ ต่อไปจะถามว่า location service ตรงนี้จะทำการเปิดไหมนะครับ ก็เลือกเป็น enable ไปนะครับ แล้วก็กด next ข้างบนนะครับ ตัวนี้เนี่ยระวังให้ดีนะครับ ที่ผมจะแนะนำเนี่ยให้เลือกเป็น set up as new iPhone นะครับ อย่าเลือกเป็น Restore from iCloud หรือว่า Restore from iTunes Backup นะครับ เพราะว่าทั้งนี้เพื่อเป้าหมายของเราคือการ Restore ที่แบบสมบูรณ์แบบนะครับกด next คราวนี้ก็ ล็อกอินด้วย Apple ID ของเรานะครับ ถ้าใครยังไม่มีข้ามไปได้ แต่แนะนำว่าควรจะมีก็ล็อกอินนิดนึงโอเค ล็อกอินต่อมาหน้าต่อมาจะเป็นหน้า Term and Condition ตรงนี้ไม่ต้องสนใจอะไรกด Agree ตรงข้างล่างได้เลยนะครับ จะใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งในการ Activate แล้วก็การ Set up ลิงก์เชื่อมต่อเข้ากับ Apple ID ข้อมูลเดิมที่เรามี หลังจากที่เราล็อกอินเข้าตรงนี้นะด้วย Apple ID เนี่ย จะพบว่าเขาจะถามว่าจะใช้ iCloud หรือเปล่า ให้เราตอบว่า use นะครับผม ให้ตอบใช้ไปนะครับ ข้อมูลที่เราเคย backup เอาไว้นะครับผม เขาจะ restore กลับคืนมา อย่างเช่นพวก contact นะครับ พวก contact พวกอีเมลอะไรเงี้ย เอาตรงนี้ผมจะเลือกเป็น backup to my computer นะครับ จะสะดวกกว่า แล้วก็ use Find My iPhone next ตรงนี้จะเป็นข้อมูลการติดต่อของเรานะครับ ก็คลิก next ได้เลย ถามว่าจะใช้ Siri ไหม มีแล้วก็ต้องใช้ครับ ตรงนี้ผมไม่ค่อย send นะครับ ก็เลือก Don't send แล้วก็คลิก next ก็ เลือก start using iPhone ได้เลย เข้ามาเช็คครับ general setting general แล้วก็ about เจอว่าเป็น iOS 6.1 ที่เราอัปเดตนะครับ เสร็จแล้วเมื่อกี้เรียบร้อยเลย นะครับ นี่จะเป็นการตั้งค่านะครับ การ activate เครื่อง หลังจากที่เราทำการ restore iOS นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราค่อยมาดูว่าวิธีการที่จะ Restore application หลังจากที่เราได้ backup ด้วย iTunes นะครับ แล้วก็รูปจะเอากลับลงมาใน Camera Roll ยังไง ผมมีวิธีแนะนำครับ โปรดติดตามครับ